เอ้าถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านวันนี้อยู่กับผมนะครับช้างณัฐพลทุกเขื่อนนะครับเจ้าหน้าที่โดรนการเกษตรบริษัทคูโบต้าก่อสังยนต์ลูกแกกาญจนบุรีสำหรับวันนี้เราจะมาอยู่กันที่ตำบลท่าตะเคอนะครับเรามาทำการสาธิตตัวนี้เลยโดรนการเกษตรคูโบต้า T20P นะครับแล้วก็ วันนี้เราจะมาฉีดคุมเลนในนาข้าวนะครับก็เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลย ก็วันนี้เรามาอยู่กับผู้ใหญ่ล่วงนะครับทุกวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ล่วงทุกวันนี้ทำนาประมาณกี่ไร่ครับ
ครับสวัสดีครับ ประมาณ90ไร่ครับ
ปกติเวลาฉีดคุมข้าวคุมเลนหรือว่าฉีดฮอร์โมนเนี่ยจ้างคนหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับใช้จ้างเอาเพราะว่าเรางานมันเยอะเพราะ
จ้างคน งานมันเยอะใช่ต้อง100
งานเยอะ
กว่าไร่
ครับเพราะว่ามันเราไม่ทัน
ทีนี้ผู้ใหญ่ก็เลยสนใจตัวโดรนนะครับวันนี้ผมก็เลยนำโดรนมาสาธิตเท่าที่ผู้ใหญ่ดูการสาธิตเนี่ยผู้ใหญ่คิดว่าตัวโดรนของเราเนี่ยจะช่วยอะไรเกี่ยวกับการทำนาของผู้ใหญ่บ้าง
ก็ที่ดูสาธิตก็ถูกใจ
ครับผม
เพราะว่าอัตราน้ำใช้ได้เยอะพอบินหนึ่งรอบใส่แบตเป็นหนึ่งก้อนเนี่ยทำงานประมาณ5
ครับ
นาทีนี้ได้ถึง4 ไร่
ก็คือ
ประหยัดเวลา
ทำงานได้ไวการฉีดพ่นเนี่ยถือว่าสม่ำเสมอไหมผู้ใหญ่ถือว่าฉีดได้ทั่วถึงไหมโอเคใช่ไหม
โอเคนะ โอเคครับเพราะว่ายาออกใช้ได้ระดับฝงใกล้เคียงกับคนฉีดเลย
ถ้าคิดต้นทุนในระยะยาวเนี่ยจะประหยัดต้นทุนได้มากขึ้น
ประหยัดได้มากขึ้น
ได้มากเลยใช่ไหมครับ
ได้มากเลยเพราะราคาโดรนนะถ้าอัตราบินนาที่เยอะเนี่ยมันจะถูกกว่าคนฉีด
ครับ
คนฉีดมันเหนื่อยเขาเอาราคาต้นทุนต่อไร่นะสูงกว่า
ครับก็สำหรับวันนี้ก็ผมกับผู้ใหญ่ล่วงนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจหรือว่ามีข้อสอบถามก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยสำหรับคลิปหน้านะครับเราจะไปสาธิตที่ไหนสาธิตพืชชนิดไหนก็ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ